บ้าจัง
ตอนจะมีช่วงที่ นี่ไปอยู่หัวหินใช่ไหม
ไปหัวหิน
แล้วก็
หมักตัวเ
อ่า
นี่พี่ตั๊กก็มีธุระจะต้องไปทางทำวิทยานิพนธ์
ลย
อืม
แล้วก็ต้องไปเยี่ยมคุณแม่ที่อยู่ตรงโรงพยาบาลอยู่ตรงแถวเพชรบุรีก็เลย
อืม
สามีภรรยาเขาก็เลยย้ายไปอยู่หัวหินไปเป็นเพื่อนบ้านกันตอนนั้น
อ่าค่ะ
วันนั้นน่ะพวกเราก็
สตาร์ทเร็ว
สตาร์ทกันไปพักหนึ่งเสร็จแล้วก็ไปพาย
อ่า
SUP board กันพี่ตั๊กก็ลงไปก็พายไปก่อนพี่บ๊อกก็พายตามแล้วนี่เขาก็พายกันตามไปแล้วก็บอกว่าลมแรงมากเลยอ่ะแย่จังเลยอ่ะแต่ว่าไม่เป็นไรมันเป็นการท้าทาย
เออ
แล้วก็ซ้าย สองทีเบ้ซ้ายสองทีเบ้ขวาสองทีเบ้
ทิศทางไม่
เฮ้ยอ๋อลมมันแรง ไปเรื่อยๆสู้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งไปถึงพี่ตั๊ก
สู้สู้ไหมสู้
เสร็จแล้วก็บอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวเราอ้อมทุ่นเนี้ยอันนี้เป็นขาวเป็นขาวตัวนี้เป็นทุ่นเดี๋ยวเราอ้อมทุ่นเนี้ยเสร็จแล้วเรากลับ
ค่ะ อ่า
อ่ะก็พายไปพายไปแล้วก็แบบเอ๊ะมันก็ไปทางซ้ายทางซ้าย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 
ทุ่นอยู่ขวาทุ่นอยู่
ไม่
ซ้าย
ขวา
ไม่วนทุนสักที
ไม่วนทุ่นสักทีเอ๊ะมันก็ซ้ายซ้ายซ้าย
แต่อยากไปทุ่นไหม
อยากไปทุ่นอยากไปทุ่นมากใจอยากไปทุ่นมากก็พายก็เบ้ซ้ายเบ้ขวาไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอยู่เงี้ย ลมมันแรงมันก็พัดไปเรื่อยอย่างเงี้ยพี่ตั๊กก็พายตามก็บอกว่าป๊อกไปไปไปป๊อกกลับเรือกลับเรือ กลับเรือ เนี่ยค่ะกำลังกลับอยู่ค่ะเนี่ยกำลังจะกลับค่ะกำลังจะกลับไปทางนี้ค่ะป๊อกกลับเรือกลับเรือค่ะไม่ใช่หมายถึงกลับหัวเรือ ทำไมล่ะคะ ป๊อกพายผิดด้าน คือที่พายมาตลอดเวลาคือเอาหางเสือไว้ข้างหน้า แล้วคนมันมีสติไม่สมอ่ะก็
ไปถึงกลางทะเลแล้วอะ
พาย ไม่ได้ดูหรอกว่าธรรมดาแล้วอ่ะที่รัดที่ขามันต้องอยู่ข้างหลัง
อ่า ค่ะ
สายต้องแต่เนี้ยสายอยู่ข้างหน้า
เออ มาจากข้างหน้า
เป็นคนเมาที่ มีแรงอ่ะโง่โง่แล้วก็มีแรงด้วย
ก็อยู่จากพายมาถึงเนาะแม่เนาะ
เออ
มันก็ไปอย่างเงี้ย พายไปอย่างเงี้ยจนกระทั่งอ๋อโอเคค่ะกลับเรือก็เลยอ่ะ กลับด้านเรือ
คนบ้าอะไรอ่ะพายบอร์ดอ่ะ
คนบ้า
เอาหางเสือไว้ข้างหน้าก็พายออกไปถึงกลางทะเลอ่ะแบบ
เก่งปะล่ะ
เออ
โง่ไม่พอต้องมีแรง
แต่ชอบมากแต่ชอบมากตรงที่แบบว่าใจอะอยากจะไปทุ่น แต่มันไม่ไปอ่ะ
มันไม่ไป
<laughs> มันผีอ้ำเหมือนกันนะ
ลมมันแรงเสร็จแล้วก็เลยแบบโหไม่ไหว ก็พายแบบพยายามพายกลับพี่ตาก็เลยว่าเอางี้ป๊อกถ้างั้นก็เดี๋ยวป๊อกเอามือจับบอร์ดเขาไว้เพราะว่าตรงบอร์ดพี่ตามันมีเชือกอย่างเงี้ย
อ่า
ก็เอามือจับไว้อย่างงี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมพายแล้วเดี๋ยว
อืม
แล้วเราก็จะช่วยพายอีกมือหนึ่งก็ไม่ได้เพราะว่าพายมัน
มันต้องใช้สอง
ต้องจ้ำ
ต้องใช้
มือ
สองแล้วก็
สองมือ
อ่า
เกาะไว้อันหนึ่งแล้วอย่างนี้ถูกไหม
เราก็เลยทำอะไรไม่ได้ก็เลยต้องเอาพายไว้ข้างๆอย่างเงี้ยแล้วก็เกาะอย่างเงี้ยแล้วพี่ตั๊กก็พยายามพาย ไปอย่างเงี้ยแล้วลมมันก็แรงมันก็ต้านมายากมากอ่ะ
อืมอืม
ตอนนั้นก็แบบพี่ตั๊กคงร้องในใจอ่ะ ฉันพายอยู่คนเดียว
แล้วเราก็ลอยคอปล่อยลอยน้
คิดในหัวแต่นั้นคิดในหัว ปล่อยเมียกูตกน้ำเลยปะวะ
หรือว่าเรา จะได้ไม่ต้องทำเรื่องหย่าอะไรเงี้ย ไม่ใช่สิ
ำจะได้จบตรงนี้เลยถูกไหม
พี่นั่งหัวเราะอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ที่พี่แบบเริ่มกลับเรือไม่ได้เลย
ไม่มีความวิตกกังวลใดๆเลย
ไม่มีความวิตกกังวลหายไม่สติสตังขาดวิ่นก็แบบหัวเราะอะไรเงี้ยพี่ตาก็เลยแบบไม่ไหวแล้วก็เลย มีเรือประมงเขาผ่านมามีเรือประมงผ่านมาพี่ตาก็เลยโบกพอโบกแล้วแบบว่า
อ๋อ
โบกเรือประมงเหรอแม่
โบกเรือประมงเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยพอโบกมาก็บอก อ้าว ดาราคนโปรด
มันทำอะไรกันอยู่ตรงนี้สองคน
มาทำอะไรเสร็จแล้วก็เลยแบบว่า พากลับฝั่งหน่อยเขาก็พากลับก็เอาเรือคือเอาบอร์ดอะขึ้นเรือเขาแล้วก็ขับกลับมาแล้วขนาดนั่งเรือประมงอันนั้นอะมันยังใช้เวลาเลยนะ
เธอคือจะบอกว่า ฉันน่ะพายไปด้วยกันแล้วฉันก็กลับมาก่อนแล้วคือเธอรู้ไหมว่าช่วงที่สามีภรรยาเขาหายไปอ่ะคือประมาณเกือบ2
อ๋อ
ชั่วโมงเว้ย
โอ้แล้วจิตใจของเรามันคิดอะไรอยู่
ไม่ไอเราก็คือคนบนฝั่งเขาแบบว่าไปไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยสักแป๊บนึงอ่ะ พระอาทิตย์ตกแล้วอ่ะกูเห็นไฟเขียวอ่ะแวบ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 แล้วก็มีผัวเมียยืน
อยู่บนเรืออยู่บนเรือรอดหนีรอดตายมา
แล้วพี่ตั๊กมีถามด้วยถามว่าตอนที่นั่งอยู่บนเรือพี่ตั๊กบอกว่า น้องจะเป็นห่วงเราหรือเปล่าน้องจะออกมาตามหาเราหรือเปล่าพี่ก็แล้วทำไมเหรอคะพายออกมาก็ช่วยอะไรไม่ได้เราก็จะกลายเป็นผู้ประสบภัยที่กลุ่ม
สามคน
ไปกุ้ง
ใหญ่ขึ้นนะ
กลุ่มใหญ่ขึ้นสามคน
สามคนเราอาจจะเสียค่าเรือหนักกว่านี้ เราอยู่อย่างเงี้ยดีแล้วค่ะบอกว่าน้องออกมาค่ะก็ถึงกลับมาแล้วถึงไปเจอเนี่ย
ใช่ กลับมามาเช็คบอร์ดอะหางเสือ
ไม่แล้วถ้า
หายไปแล้วด้วยอะ
หางเสือหายไปแล้วคงหายตอนที่
เอาขึ้น
ลากขึ้น
ตะกุยน้ำกันน่ะ
แล้ววันสองวันอ่ะฉันไปพายอีกรอบนึง
เออ
แล้วก็เนี่ยพายอยู่เนี่ยก็มีเรือประมงมาเทียบข้างๆอ่ะแล้วตะโกนถามฉันว่า
อืม
วันนี้กลับเองได้เนาะ
คือเป็นเรื่องดังของที่นั่นน่ะ
เออ
คือตอนนี้สะพานปลาก็คือเอาไปพูดกันต่อแล้วแบบไอ้ดารานั่นน่ะเหรอ
ฉันสร้างตำนาน
อีกคู่นั้นน่ะอีกคู่นั้นน่ะ
โอ้ย เออ
คู่นี้มันมามึงเตรียมออกเรือเลยอยู่แถวเนี้ย
เออ
แก๊ปโบ๊ท
แกโบดแกโบด
มึงสวมเขียวเลยแกโบ๊ทไปช่วย
หลังจากนั้นมานะเวลาไปพายซับกับพี่ตั๊กนะก็คืออ๋อไม่ค่ะเอาเรือลำเดียวค่ะแต่ว่าเอาพายสองอัน
ตอนนะ
เออจะได้ไม่ต้องเป็นภาระซึ่งกันและกันจะได้ช่วยกันไป
จะได้ไม่ต้องไม่ได้นี่นั่งหน้านะเดี๋ยวพายข้างหลัง
แต่หัวเสือยังอยู่หน้าเหมือนเดิมเนาะแม่เนาะ
ข้างหลัง
เออ
<laughs>